เรามาขึ้นช่วงลายที่สองกันนะคะ ช่วงลายที่สองเราก็จะโซ่สามค่ะ ถักถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาจะมาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ถัก เชื่อมต่อตรงโซ่ที่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม นับหนึ่งสองสามลง หลักที่สี่นะคะ X ลงหลักที่สี่ โซ่สาม หนึ่งสองสาม X ลงหลักที่สี่ หลักที่ห้า สองครั้งนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ X ลงหนึ่งครั้ง โซ่สาม หนึ่งสองสามสี่ X ลงหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะมา X ลงอีกหนึ่งครั้ง หมายความว่าเราจะโซ่ โซ่สาม X หนึ่ง ครั้ง โซ่สาม X สองครั้ง โซ่สาม X หนึ่งครั้ง โซ่สาม X สองครั้ง เว้นช่วงนะคะ เว้นช่วงนะคะ ทีนี้ก็จะโซ่สาม หนึ่งสองสามสี่ X ลงหนึ่งครั้ง โซ่สาม หนึ่งสองสามสี่ X ลง สองครั้งติดกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจน จนจบแถวนะคะ โซ่สาม เมื่อกี้เรา x สองแล้วก็จะ x หนึ่งนะคะ ทีนี้ x หนึ่งครั้ง โซ่สาม หนึ่งสองสามสี่ x สองครั้ง โซ่สาม หนึ่งสองสามสี่ x หนึ่งครั้ง ช่องนี้ x หนึ่ง ช่องนี้ x สอง เว้นระยะไปนะคะ หนึ่งสองสาม ช่องนี้เราก็จะ x สองครั้ง หนึ่งสองสาม ช่องนี้เราก็จะ x ช่องเดียว ครั้งเดียว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม x ครั้งเดียว สองครั้ง เพราะช่องนี้ต้องสองครั้งค่ะ นับดูนะคะว่าเราได้กี่ช่องแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าได้สิบช่องเราก็จะมาร์กไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบช่องตรงนี้นะคะ มาร์กไว้ แล้วก็จะถักไปจนจบแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ X หนึ่ง X สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้สิบช่องแล้วก็จะมาร์กไว้อีกนะคะ หาตัวมาร์กก่อน สิบช่องแล้วก็จะมาร์กไว้ตลอดนะคะ และสุดท้ายเราก็จะไปนับดูว่าเราจะได้กี่ช่อง เดี๋ยวถักต่อไปนะคะ เราจะเราจะมาพบกันช่วงเริ่มต้นนี่นะคะ ทีนี้เราถักเราถักมา เราจะโซ่สามลงหลักที่สี่ ใช่ไหมคะ ไหนจุดเริ่มต้นอยู่ไหนนะ จุดเริ่มต้นเขาจะอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ อ่ะ งง ถักไปถักมาก็งงเนาะ หลังหลังจากเราโซ่สามแล้วก็มาลงหลักที่สี่หลักที่สี่นะคะ โซ่สามลงหลักที่สี่หนึ่ง X ลงหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่สามลงหลักที่สี่ X ลงสองครั้ง โซ่สามลงหลักที่สี่ X ลงหนึ่งครั้ง โซ่สามมา X ลงสองครั้ง เว้นช่องนะคะลงหนึ่งลงสองลงหนึ่งลงสองเราจะเว้นช่องลงไปนะคะ เว้นช่องลงไปเรื่อยๆจน ใกล้จะจบแถวนะคะ ใกล้จะจบแถวเราก็นับห่วง เรานับเราเรานับตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นสิบหลักนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหลัก แล้วก็มาร์กไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็มาร์กไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาร์กไว้ ช่องละสิบนะคะช่องละสิบช่องละสิบ จนมาถึงช่วงนี้ช่วงช่วงใกล้จะจบแถวนะคะ ช่วงใกล้จะจบแถวนะคะ นับมาได้ นับมาได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าช่องแล้วนะคะ เรานับมาได้ เจ็ดสิบห้าช่องแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันได้ห้าช่องเพราะว่าเราจะเอา แค่แปดสิบห่วงนะคะ นับแปมได้อีกห้าช่องมันจะได้อีกมันจะได้ครบแปดสิบห่วงพอดีนะคะ แล้วก็จะโซ่สาม นับลงช่องที่สี่ หนึ่งหลัก เราก็ลงสองหลักเลย เอกลงสองครั้งเลย โซ่สาม เอกลงสองครั้งเลย เพราะว่าเราจะรวบรัดให้มันได้ห้าห้าช่องนะคะ เอกลงสองหลักตลอดเลยนะคะ เอกลงสองสองหลักตลอดค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงเริ่มต้นนี้นะคะเราก็จะมาเชื่อม มาเชื่อมจุดนี้นะคะ จุดเริ่มต้น นะคะ เรามานับดูนับช่องโซ่สามตรงนี้นะคะ มันจะได้แปดสิบ แปดสิบช่องนะคะ ได้แปดสิบช่องนะคะ แล้วก็เราจะมาเริ่มต้นช่วงลายที่สอง แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามา เราจะมาขึ้นแถวนี้นะคะ แถวเริ่มต้น แถวเริ่มต้นตัวนี้นะคะ แล้วมาขึ้นแถวนี้ แล้วก็โซ่สาม พอหนึ่งคอลงสองครั้ง รวมเป็นสามกับโซ่ตรงนี้นะคะ รวมเป็นสามกับโซ่ขึ้นครั้งแรก แล้วก็โซ่สาม เอกลงช่องนี้ โซ่สาม เอกลงช่องเดิม โซ่สาม แล้วก็มาพอหนึ่งคอลง สามหลักช่องนี้ นี่นะคะ มันจะเป็นลายนี้ นี่นะคะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็เอ็กลงสองครั้ง รวมเป็นโซ่ รวมกับโซ่ก็เป็นสามหลัก แล้วก็โซ่สามมาเอ็กลงนี่ แล้วก็โซ่สามเอ็กลงช่องเดิมอีกครั้งหนึ่ง โซ่สามแล้วก็มาเอ็กโซ่สามแล้วก็มาพอหนึ่งคอลงสามครั้ง จุดนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งช่วงลาย เห็นไหมคะ เป็นหนึ่งช่วงลาย ต่อไปก็จะโซ่สาม เอ็กลงช่องต่อมา โซ่สาม เอ็กลงที่เดิม โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมาสามหลัก เราก็ได้สองช่วงลายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็โซ่สาม เอ็กลงช่องถัดมา โซ่สาม เอ็กลงช่องเดิม โซ่สาม พอหนึ่งคอลง พันหัวเข็มลงสามครั้ง สามหลัก เราก็จะถักแบบนี้แหละค่ะ ถักไปจนจบแถวนะคะ เป็นช่วงลายที่หนึ่ง ถักเหมือนแถวแรกตรงนี้เลยนะคะ ถักเหมือนแถวแรกตรงนี้เลยนะคะ โซ่สาม เอกลงช่องถัดมา โซ่สาม เอกลงที่เดิม โซ่สาม พอหนึ่งคอพันหัวเข็มลงสามหลัก ถักไปแบบนี้จนจบแถวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ลายแบบนี้เหมือนแถวแรกที่เราขึ้น ถักต่อไปเลยค่ะ เมื่อเราถักมาจุด จุดจะจบแถวนะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะโซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาเชื่อมตรงโซ่ที่สามหนึ่งสองสาม มาแทงลงไป ดึงไหมผ่านมานะคะ แถวต่อไปเราก็จะถักแถวนี้นะคะ แถวนี้ค่ะ แถวที่สอง แถวที่สองตรงนี้นะคะ ก็จะโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มลงจุดเดิม หนึ่งหลัก ก็จะ ลงหลักต่อมาอีกหนึ่งหลักมันจะแน่นจะแทงยากนะ หลักต่อมาอีกหนึ่งหลัก หลักถัดมาลงสองหลักรวมเป็นห้าหลักกับโซ่นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนแถวที่สองนะคะ ถักเหมือนกันเดะเลยค่ะแถวที่สอง โซ่สาม เอ็กลงตรงนี้ โซ่สาม แล้วก็มาลงหลักนี้สองครั้ง ลงหลักต่อมาหนึ่งครั้ง ลงหลักต่อมาอีกสองครั้งรวมเป็นห้าหลักนะคะ โซ่สาม มาลงจุดนี้ x โซ่สามแล้วก็มาลงห้าหลักเหมือนเดิมนะคะ สองหลักแรก จุดเดิมจุดเดียว หลักที่สาม สี่ห้าลงจุดเดียวกัน เราจะเราก็จะถักซ้ำๆแบบนี้นะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ดูแถวที่สองนะคะถักแถวที่สอง ถักแถวที่สองเสร็จแล้วก็ถักแถวที่สามเหมือนเดิมค่ะลายเดิมๆที่สี่ที่ห้าจนจบลายนะคะ ดูคลิปเดิมได้เลยค่ะ ถักถักเดิมๆจนจบลายนะคะ แล้วเรามาเจอกันตอนจะเริ่มช่วงลายที่สามนะคะ ถักถักถักลายเดิมเลยค่ะ ดูคลิปคลิปเดิมๆนะคะ แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด ถักเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันช่วงจะขึ้นลายที่สามนะคะ